สวัสดีค่ะ วันนี้รายการนกกะทิบินชมสวนนะคะ มาเยี่ยมสวนน้องแอนนี่ ไหนแอนนี่แนะนำตัวเองหน่อยเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนค่ะ สวรักษ์แก้วตระกูลค่ะ
อันนี้เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะ เมื่อก่อนไม่เคยทำสวนเลย เพิ่งมาเริ่มทำสวนได้ไม่ถึงปี
ค่ะ
อ่า แล้วเสร็จแล้วเนี่ย น้องแอนนี่ก็มาช่วยพ่อแม่ดูแลต้นทุเรียนนะคะ ทั้งหมดนี่ อ่า ปรากฏว่าน้องแอนนี่สามารถทำให้ทุเรียนน่ะ ซึ่งยืนอยู่ในสภาพที่ร้อนมากๆเลยนะคะเนี่ย ออกมาเป็นต้นสวยแบบนี้ได้ น้องแอนนี่มีเทคนิคหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอนนี่เล่าให้ฟังค่ะทุเรียนที่นครไทย คือเขาเจออากาศร้อนนะคะ แล้วไม่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยใส่ยายังไงนะเขาก็จะไม่โตแล้วก็ใบเนี่ยเขาจะแบบเนี้ยแล้วก็ใบก็ไม่พัฒนาไป อันนี้มันเป็นปัญหาอาการขาดแคลเซียมนะคะ คือโดนความร้อนนะคะ ขาดปรับธาตุอาหารไปเลี้ยงใบไม่เพียงพอ พืชก็เลยแสดงอาการขาดแคลเซียม อาการขาดแคลเซียมจุดที่สังเกตง่ายๆ คือเขาจะมียอดขึ้นมาเนี่ย แต่ยอดเขาไม่พัฒนาต่อ เห็นไหมคะ ยอดมันจะกุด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 แบบนี้ แต่ไม่มีใบต่อไปอีกค่ะ วิธีการแก้ก็คือ ฉีดชุดบำรุงของยูนิไลฟ์นะคะ อาบโชคเลยก็คือซีวิล นีโอซิงพัทนะคะ แล้วก็นีโอไมเนอร์เป็นตัวคลายเครียดนะคะนีโอไฮแคลเสร็จแล้วต้องเรียกรากยูอานิกนีโอไฟ
อืม
อย่างละสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรราดต้นแบบนี้ต้นละสิบลิตร
ค่ะ
ภายในสิบวันนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือลักษณะของของยอดที่เป็นตัวกุดๆแบบนี้ที่มันไม่เดินต่อไปแบบนี้มันจะขยายตัวขึ้น แล้วใบก็จะเข้มขึ้น
ค่ะ
ค่ะทำได้เลยต้นทุนต่ำแต่แก้ปัญหาได้ดี เพราะว่าเนื่องจากว่าเดือนหน้าอากาศจะร้อนกว่านี้อีก
ค่ะ
ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
แล้วมันก็พัฒนาขึ้น
ค่ะ
เขามีปัญหาเรื่องนี้คือลำต้นของเขาอ่ะถูกเชื้อราลุกลานทำให้ลำต้นของเขาอ่ะเป็นสีขาวประกายออกส้มๆชมพูชมพูนะคะ อันนี้มันเป็นปัญหาของราสีชมพูนะคะ
ฉีดไฮแคลไมเนอร์ ฟอสเค
อ่า
ฟอสเอ็น ค่ะ แล้วก็ล่าสุดนี้ใส่ชีทไบต์ไปค่ะ ฉีดตลอดเลยค่ะป้านก สลับฉีดมาเรื่อยเลยค่ะ สลับตัวเชื้อราค่ะ
อ๋อ
ก่อนหน้าเป็นโคโลทาโลนิลค่ะ
อ๋อ อ๋อเพิ่งเพิ่งฉีดคลอโรทาโลนิลไป
ฉีดไปแล้วค่ะแล้วก็สลับล่าสุดนี้เป็นชีทไบต์ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
จากวันนั้นถึงถึงถึงชีทไบต์น่ะมันห่างกันกี่วัน
ประมาณสิบวันค่ะ
อ่าอันนี้เป็นภัยคุกคามเลยนะในเขตของสวนทุเรียนเรา ลักษณะเด่นนะคะโคตรไปที่ลำต้นเห็นลำต้นเขามีลายนะคะแสดงว่าลำต้นมันขยาย ปุ๋ยที่ใส่ไปมีประโยชน์ ปุ๋ยที่หนูใส่ไปอ่ะ มันเกิดประโยชน์มันก็เลยขยายได้
อันนี้ใส่ปุ๋ย เก้าเก้ายี่สิบเก้า ค่ะ สะสมอาหารค่ะ เพื่อเปิดตาดอกค่ะ ตอนนี้ดอกก็ออกแล้วค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้นก็ขยายดีค่ะ
ต้นมันขยายดีแล้วมันก็มีดอก แล้วก็มันมีรุ่นแบบเนี้ยการวางตำแหน่งของช่อดอกเนี่ยเขาวางได้สวย แบบเนี้ยเวลามันติดออกมาเป็นหางแย้แล้วเรามาคัดลูกอ่ะมันจะทำได้ง่ายขึ้น อย่างเงี้ยเขาเขาทำได้ดี เราประทับใจเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ใบใหญ่ขึ้นค่ะ เขียวค่ะ แล้วก็ปีที่แล้วไม่มีดอกค่ะต้นนี้ ปีนี้ก็มีดอกแล้วก็เริ่มมีลูกแล้วค่ะ
โดยที่เราไม่ได้ใช้สารบังคับด้วย
ไม่ได้ใช้ค่ะ คือแต่ก่อนอะทุเรียนหนูอะคือต้นไม่ ไม่ค่อยโตค่ะ ใบก็ไม่สวยค่ะ พอมาใช้ระยะหนึ่งแล้วคือเราเห็นความแตกต่างค่ะว่า เอ่อ ใบใหญ่เขียวขึ้นค่ะ ต้นใหญ่โตเร็วขึ้นค่ะ แล้วก็ เอ่อ เมื่อก่อนนะคะ เวลาปลูกอะค่ะ มันก็จะมีต้นที่ตายด้วยอะค่ะ พอเรามาซ่อมแล้วเราใช้ผลิตภัณฑ์ยูนิไลฟ์อะค่ะ ไอ้ที่ซ่อมใหม่อะค่ะ ไม่มีต้นตายเลย หนูก็เลยเปิดใจค่ะ อยาก อยากให้เพื่อนๆทุกคนได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยกันค่ะ หนูก็เลยเปิดศูนย์ยูนิไลฟ์ค่ะ